เรามีงานสำรวจนะครับบริการติดตั้ง ถังบำบัดน้ำเสียนะครับโดยที่ระบบเดิมของลูกค้าเนี่ยจะเป็นแค่ระบบบ่อบ่อปูนธรรมดานะครับเป็นบ่อซ้ำทำให้เปลืองงบประมาณแล้วก็คุณภาพน้ำที่ออกมาเนี่ยไม่ได้มาตรฐานนะครับ เราก็ได้รับโจทย์จากลูกค้านะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับที่เราเข้าไปสำรวจนะครับมีคนทำงานเนี่ยอยู่ประมาณร้อยกว่าคนนะครับโดยที่ระบบเดิมของลูกค้าเนี่ยจะเป็นแค่ระบบบ่อบ่อปูนธรรมดานะครับเป็นบ่อซ้ำแล้วก็ลูกค้าใช้วิธีการสูบไปกำจัดทำให้เปลืองงบประมาณแล้วก็คุณภาพน้ำที่ออกมาเนี่ยไม่ได้มาตรฐานนะครับพอเราได้เข้าสำรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ได้ เริ่มวางแผนหาพื้นที่ติดตั้งนะครับแต่ปัญหาของไซต์งานเนี้ยปัญหาก็คือว่าอยู่ที่โรงงานพื้นที่ติดตั้งเนี่ยแคบนะครับไม่สามารถลงถังบำบัดได้อีกแล้วนะครับเราก็ได้พื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆนะครับเป็นพื้นที่ด้านข้างนะครับเป็นพื้นที่ด้านข้างเป็นพื้นที่โล่งเลยนะครับโดยที่เราไปติดตั้งระบบบำบัดแต่การบำบัดเนี่ยก็ยังจะใช้ใช้สโคปเดิมของโรงงานอยู่ก็คือใช้วิธี โรงงานเนี่ยจะมีรถสูบนะครับสูบน้ำเสียจากโรงงานเนี่ยแล้วเอามาทิ้งที่บ่อบำบัดของเรานะครับผมพอเราสำรวจเสร็จแล้วนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่ติดตั้งเลยนะครับเราก็จะมีตั้งแต่สำรวจนะครับแล้วก็ขุดเพื่อที่จะทำฐานถังบำบัดน้ำเสียนะครับแต่โครงการนี้เป็นโครงการที่นครราชสีมานะครับพื้นที่แข็งเราเลยไม่ได้ตอกเสาเข็มนะครับพื้นที่แข็งมากนะครับตอกเสาเข็มไม่ลงนะครับตรงนี้นะครับเราก็เลยใช้วิธีแก้โดยการเทลีนให้หนาขึ้นนะครับเทลีนให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็พอเทลีนเสร็จทีมช่างเราก็เอาถังเข้ามาพร้อมกับติดตั้งนะครับเดินระบบท่อนะครับจะเดินระบบท่อจากถังหนึ่งไปถังสองจนกว่าจะ ปล่อยน้ำเสียออกนะครับเดินท่อระบายอากาศนะครับทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เรามีทีมติดตั้งมีทีมขนส่งมานะครับครบจบในที่เดียวเลยนะครับก็คือว่าเรารับตั้งแต่ออกแบบติดตั้งนะครับดูแลระบบนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษานะครับแล้วก็มีติดต่อกับหน่วยงานราชการเพื่อที่จะอธิบายนะครับแล้วก็ แนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำเสียให้กับทางเจ้าของโรงงานให้ด้วยอันนี้ก็คือเป็น service ที่ทาง M-TECH เราบริการให้ครบนะครับจากซื้อจากถังของเราเนี่ยเราไม่ได้แค่ขายถังบำบัดอย่างเดียวแต่เรามี service นะครับมีบริการแล้วก็ยังดูแลหลังการขายยาวไปต่ออีกหนึ่งปีในการรับประกันงานระบบบำบัดน้ำเสียนะครับผมถ้าใครสนใจระบบบำบัดน้ำเสียหรือว่าใครที่มีพื้นที่แต่ยังไม่ไม่แน่ใจว่าระบบบำบัดจะเหมาะสมกับโครงการของท่านหรือไม่หรือว่าใช้งานได้หรือไม่บำบัดได้หรือไม่อันนี้ก็สามารถ โทรเข้ามาหรือว่า inbox เข้ามาทางเว็บไซต์นะครับ Facebook YouTube ของเราเพื่อที่จะ ติดต่อให้คำปรึกษากับทางเราได้นะครับอันนี้เราไม่มีค่าใช้จ่ายเราให้บริการฟรีครับผมสวัสดีครับ